สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางวิธีการ ปรับจูนตั้งรอบเครื่องเดินเบากันนะครับสำหรับเจ้า Msx grom ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็มาดู ที่ข้างเครื่องของตัวรถด้านซ้ายนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นน็อต หัวแฉกนั่นหรือเปล่า ที่มีจุดขาวๆอยู่นะ ก็ เนี่ย ก็จะใช้เจ้าตัว นี่ครับ ไขควงแฉกเป็นตัวปรับตั้งนะ ก็จิ้มเข้าไปตรงนี้พอดี ให้มันพอดีกับ ร่องมันนะแล้วก็ การที่จะปรับตั้งก็คือ หมุนไปทางซ้ายก็คือทวนเข็มนาฬิกานะ จะเป็นการปรับตั้งรอบให้สูงขึ้น และหมุนมาทางขวา ตามเข็มนาฬิกาก็คือ เป็นการปรับให้ รอบต่ำลงนะฮะ ก็ลองไปปรับตั้งจูนกันดูตามใจชอบนะฮะว่า ต้องการรอบเครื่องประมาณไหน พอดีตอนนี้รถผมมีปัญหาแบบว่า สตาร์ทติดยากนะ แต่พอติดแล้ว สักพักเครื่องก็ดับเองนะฮะ ก็เลยต้องมาปรับ ตั้งรอบเครื่องใหม่ ให้มันสูงขึ้นสักนิดนะฮะ ก็อาการที่ว่ามาก็ดีขึ้น ก็คือสตาร์ทติดง่ายขึ้นแล้วก็ เวลาอยู่ในช่วงรอบเดินเบาก็ รถไม่ดับนะฮะ ก็ คงที่ดี อ่าถ้าเกิดใครมีอาการอย่างที่ว่าก็ลอง ปรับจูนตั้งรอบเครื่องเดินเบาตรงจุดนี้ดูนะฮะเพื่อจะช่วยได้ ไม่ต้องไปจ้างช่างให้เสียตังค์นะปรับเองได้ ก็จะช่วยให้รอบเดินเบา อยู่ในจุดที่ รถท่านไม่ดับนะฮะ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมปรับตั้งไว้ กดทีเดียวติดปั๊บ เนี่ยของผมตอนแรกตอนที่มันมีปัญหาเครื่องเดินเบาแล้วมัน ชอบดับอ่ะมันจะอยู่ช่วง หนึ่งพัน นะ ผมก็เลยหมุนให้มันสูงขึ้น ขึ้นมาอีกสองขีด ก็ประมาณช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย นะ กดสตาร์ททีเดียวติดปุ๊บเนี่ย แล้ว พอรถอยู่ในช่วงรอบเดินเบามันก็ไม่ดับนะ เนี่ยตอนนี้ก็นิ่งๆเลยฮะ ไม่มีอาการดับ แต่ตอนก่อนที่ผมจะตั้งอ่ะคงมีปัญหามันอยู่ในช่วง หนึ่งพัน พอดีอ่ะอ่า แล้วเวลาสตาร์ทกดสตาร์ทปุ๊บ มันติดนะมันติดง่ายแต่คือมันดับปุ๊บเลยอ่ะ ถ้าเกิดอากาศเย็นๆนี่ยิ่งมีปัญหา แต่ตอนอากาศร้อนๆก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะฮะ ก็แบบว่ากดทีเดียวติดแต่ว่าสักพักมันก็จะดับ ผมก็เลยลองมาตับ ปรับตั้งรอบเดินเบาใหม่ก็ประมาณนี้ฮะ กดปุ๊บติดปั๊บ อยู่ในช่วงรอบเดินเบาก็ไม่ดับนะ รอบเครื่องก็ประมาณนี้ ยังนิ่งๆอยู่เลยฮะ ยังไม่ดับ อ่า ก็ลอง นำไปปรับใช้กันดูนะฮะ ถ้าท่านใดมีปัญหาแบบ รถอยู่ในช่วงรอบเดินเบาแล้วมันชอบดับบ่อยๆ การปรับตั้งรอบเดินเบาให้สูงขึ้นสักหน่อยอาจจะช่วยได้นะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ